ชีวิตนี้ บักชบง บักชบงมันบอกผมจะตามติดพี่ ดูมันพี่อยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้น มันจะไม่ห่างพี่เลย สวัสดีสวัสดียามเช้าวันนี้วันพฤหัสบดี เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาที ก็มาดูชีวิตของ บักสบงบักสบงมันตามติดพี่ บักสบง อ่ะ นี่คือบักสบง เฮียจีวอนนี่คือเฮียจีวอน เฮียจีวอนอยู่บนคอนโด อยู่บนคอนโดนอนครับกินอิ่มแล้วก็นอน ส่วนบักสบง ตามแย่ตาม รังควานพี่อยู่ อ่า คือบักสบง บง นี่คือบักสบงครับ ฮะ วิ่งได้เมื่อคืนก็มาวิ่ง คนเดียว ห้าหกทุ่มออกมาวิ่งคนเดียว เสียงดังโครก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  เสียงดังตลอด ออกมาวิ่ง อืม เขาสนุกเขาเวลาเขาวิ่งเขาสนุก อ่าเวลาเขาเล่น เขาล่าเริงดีแล้วที่เขามาวิ่งดีแล้วที่เขาล่าเริง บางทีเขาก็อยากปลดปล่อย เขาเป็นหนุ่มอายุสิบเดือน เจ้าสบงอายุสิบเดือนเขายังไม่ทำหมัน เขาก็เลยอยากออกกำลังกายเห็นไหมเขาอยากออกกำลังกายเขาอยากปลดปล่อย ก็ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็หยุดถ้าเขาเหนื่อยเขาก็หยุด บางคนบอกว่าบังคับให้น้องวิ่งมันไม่ใช่ไม่เคยบังคับ แมวอยู่ที่นี่ไม่เคยบังคับเลย ถ้าเขาอยากวิ่งเขาก็วิ่งถ้าเขาไม่อยากวิ่งก็ ก็แล้วแต่เขาก็แล้วแต่เขา เออแล้วแต่เขา แล้วก็ ลู่วิ่งเนี่ย ตัวหมุนตัวหมุนวิ่งนี่ ก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าด้วย ก็เป็นธรรมชาติก็มีที่ล็อกมีอะไร ไม่เคยบังคับเลย เฮียจีวอน เฮียจีวอนเขาชอบสงบครับ บง บักบง นี่บักบง <laughs> บักบง หมกบง เขากลางคืนเขาไม่นอนนะ กลางคืนเขาจะไม่นอน หลวงพ่อจะทำหมันน้องไหม ต้องรอรอทำวัคซีน ฉีดวัคซีนเข็มที่สามก่อน ฉีดวัคซีนเข็มเข็มที่สามเดือนหน้าเดือนเมษา ฉีดวัคซีนเสร็จก็ก็ต้องทำเพราะว่าสงสาร สงสารเขาเวลาเขาเอ่อ เวลาเขาฮีทเวลาเขาแบบเขาติดติด ติดผู้หญิงติดสาวติดอะไรเนี่ย เขาจะโวยวาย ความรุนแรงเขาจะมีเยอะเจ้าสบง มันมีผลกับมันมีผลกับ กับพี่ด้วยมันมีผลกับเฮียจีวอน เฮียจีวอนเขาก็ เขาชอบสงบแต่เจ้าสบงชอบกวน ก็เลยมีผลทำให้เฮียจีวอนเครียดได้ ก็ต้องทำก็ต้องทำถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องทำ อืม ก็ เราได้เลี้ยงแล้ว เราได้เลี้ยงแล้วเราก็ต้องรักเขา เราเมตตาเขา ก็ไม่อยากให้คนอื่นเอาไปเลี้ยง เฮียจีวอน สบงครับตามติดพี่ตามติดพี่ ก็ ก็ไม่อยากให้เขา ต้องทุกข์ทรมาน เพราะว่าถ้าจะปล่อยให้เขาออกไปข้างนอกเขาก็ไปหาตัวเมีย เขาหาตัวเมีย ในเมื่อเขาไปหาตัวเมียเขาก็ต้องต่อสู้กัน ได้รับบาดเจ็บอีกมันก็ลำบาก บางทีก็ไปโดนหมาโดนสุนัขกัด โดนหมาโดนสุนัขไล่กวาดไล่กัดอีก เอ่ออู้หลายอย่างหลายเหตุหลายปัจจัยถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่ทำหมัน สงสาร เวลาถ้าเขากลับมาเขาบาดเจ็บกลับมา เขาโดนหมากัดบ้างเขาโดนตัวผู้ตัวอื่นกัดบ้าง ดีไม่ดีเขากลับมาไม่ถึงวัดด้วยซ้ำไป มันก็เสี่ยงเสี่ยงกับชีวิตของเขาก็เลย ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ หลวงตารับแมวภาคฤดูร้อนไหม <laughs> ไม่ได้รับไม่ได้รับ แค่อยู่ แค่มีเจ้าสบง กับเฮียจีวรมาอยู่เนี่ย กับเจ้านโมเจ้านำโชคมีสี่สี่ตัวนี่ แบบไม่มีเวลาไปไหนเลย ไม่มีเวลาไปกิจข้างนอกเลย อย่าเอาภาระมาให้ <laughs> ก็เข้าใจเข้าใจกับคุณโยมที่ พูดแกมหยอกก็ไม่เป็นไร ก็ ตอนนี้เอาที่ที่มีอยู่ดูแลให้ไหวที่มีอยู่ก็พอ ชื่ออะไรน่ารักจังอันนี้เจ้าสบง บักอันนี้มันซื้อสบงนี่มันซื้อสบง มันชื่อสบง พวกจีวรนี่เฮียจีวร เฮียจีวร บักนี่บักสบง เนี่ยบักสบงครับ บักสบง รักสียอดกุมารขอบคุณมากมาย เจริญพรคุณโยมดวงเดือนเดชะเนี่ย เอฟ ซี เฮียจีวร เอฟ ซี เฮียจีวร แบบ ทั้งเนื้อทั้งหัวจิตหัวใจ ก็ บางครั้งก็ก็สงสารเฮียจีวรนะ บางครั้งก็สงสารเฮียจีวรเพราะว่าเฮียจีวรนี่เขาเคยสงบเงียบมาตั้งนาน พอเจ้าสบงมาอยู่ด้วยเจ้าสบงนี่ เขาอายุกำลังสิบเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนกำลังจะครบปี ความเป็นหนุ่มความห้าวหาญของเขามีเยอะ เขาชอบกวนพี่เขา อยากมีเพื่อนเล่นด้วยเขาอยากมีเพื่อนเล่นบางครั้ง ก็การเล่นของเขานี่มัน มันมันรุนแรงไปบ้างแต่ว่าเขาก็อยากมีเพื่อนเล่น เฮียจีวรเขาชอบสงบทีนี้เขาไม่อยากทำร้ายน้องเฮียจีวรเขาเป็นแมวที่ แบบ นุ่มนวล อ่อนโยน จิตใจเขามีเมตตา เพราะฉะนั้น ในเมื่อเจ้าสบงมาเนี่ยสบงก็ชอบเล่นชอบแย่ ชอบแย่ชอบกวน ก็เลยทำให้เกิด บางครั้งก็ อืมสงสารเฮียจีวร โดนกวนแต่ว่าก็ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเขาธรรมชาติของเจ้าสบง เป็นแมวกำลังหนุ่มเป็นแมวกำลังหนุ่มน้อย กำลังอยากใช้กำลัง แต่ก็ไม่ให้ทำร้ายกันแบบรุนแรงแน่นอน เขาเล่นก็เล่นตามปกติก็ดี ผลบวกบวกก็คือเฮียจีวอนก็มีเพื่อนไม่เหงา อาจจะ ไม่เหงามากเกินไป เจ้าสบงก็มีที่อยู่ มีที่อยู่มีที่ มีอาหารกินที่ดีแล้วก็ทำ ตรวจสุขภาพทำวัคซีนครบ เป็นอย่างนั้นเมตตาซึ่งกันและกันไป เมตตากันไปชีวิตของคนเรามันสั้นญาติโยมทุกคน ดังนั้นทุกชีวิตล้วนแล้วแต่มีคุณค่าของเขา แม้ว่าเขาจะเกิดเป็นแมวบางครั้ง ความดีของเขาอาจจะมากกว่าเราก็ได้ บุญกุศลของเขาอาจจะมากกว่าเราก็ได้ที่ผ่านมา เป็นเพราะเศษกรรมเท่านั้นที่ เขาได้เกิดเป็นแมว ดังนั้นในเมื่อเขาเกิดเป็นแมวเขาต้องการความช่วยเหลือความอุปถัมภ์ค้ำชูเขาต้องการคนเลี้ยงดูเราก็ต้อง เลี้ยงดูเขามันไม่มีความบังเอิญหรอกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมันไม่มีความบังเอิญ ทุกอย่างนี่ล้วนแล้วแต่เป็นบุญ บุญเก่าวาสนาเดิมทั้งนั้น อืม มาสบง พ่อจะเล่นกลให้ดูอีกแล้ว อืม ไหนวะ ไหนวะ พ่อจะเล่นกลให้ดู สบง แหม เนี่ยสบงแก้ว นี่คือแก้ว แก้วมันไม่มีอะไร แก้วมันไม่มีอะไรครับ แก้วว่างเปล่านี่คือเหรียญสบงนี่คือเหรียญ คอยดูนะ คอยดูนะ สบงนี่นี่เหรียญ พ่อจะโยนลงแก้วทิ้งลงแก้ว พ่อจะโยนลงแก้วเดี๋ยว สบงบอกผมงงแล้ว นี่เหรียญนี่ นี่คือแก้วเข้าใจไหม โยนลงแก้ว ปุ๊บ เห็นไหม มันไปไหนแล้วครับมันไปไหนแล้วมันไม่มีแล้วเห็นไหม มันไม่มีแล้ว ไม่มีเหรียญแล้วโอ้เหรียญไปไหนวะ เนี่ย พ่อจะเสกมาเพียง เพียง พ่อจะเสกมาเสกสองครั้ง เห็นบ่ แน่เหรียญกลับมาแล้วเห็นไหม เหรียญกลับมาแล้ว เก่งไหม เก่งไหมเนี่ย เฮ้ยเก่งมากเลยครับ สนใจไม่สนใจเลย มักสบงบอกว่าผมงงครับ ทำไม ทำไมเลย นี่ มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยนี่ก็ได้ ไม่จับแก้วก็ได้อ่ะนี่บง บงนี่นี่นี่พ่อเฮ็ดให้เบิ้งนี่สนใจพ่อแน่นอน นี่เนี่ย นี่นี่บักลานี่ เออ นี่นะ พ่อเฮ็ดให้เบิ้งนี่เหรียญเหรียญสิบนี่ เด้อ ปุ๊บ นั่น มันไปไหนล่ะเหรียญเหรียญไปไหนล่ะวะ เหรียญไม่มีแล้ว เพียงเสกขึ้นมาเสกสองครั้งครั้งที่หนึ่ง เพียงครั้งที่สอง เพียงเห็นไหม ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเก่งไหมเอ้ยมันที่ สะบงเอ้ย <laughs> เนี่ยเมตตาซึ่งกันและกัน ชีวิตของคนเรามันสั้นทำไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข สุขอยู่ในปัจจุบัน สุขอยู่ในปัจจุบันปัจจุบัน เราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ สะบง ส่วนใครจะมาเดือดร้อนกับเรามันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา เราไม่สามารถที่จะบังคับใครให้มารักมาชื่นมาชมเราได้ทั้งหมด ตรงข้ามเราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะ ทำให้คนอื่นเกลียดเราได้ทั้งหมดก็เหมือนกันมีคนรักก็ต้องมีคนชัง เหรียญมันมีอยู่สองด้านเสมอ จีวรไปไหนเนี่ยจีวรมันนอน จีวร หาหนามาเนี่ยวะ เออ จีวรเขาชอบความสงบครับ จีวรเขาชอบความสงบ ชอบอยู่ ส่วนตัว นี่เฮียจีวร นี่คือเฮียจีวรครับ นั่นนั่นนั่น อยู่แล้ว คือเฮียจีวร ตัวจริงเสียงจริงนี่แหละตัวจริงเสียงจริง เขาชอบความสงบชอบนั่งสมาธิชอบฟังธรรม อ่า